มาดูครับแนะนำตัวหน่อย
สิงห์เพชรเด็ดสิงห์ใต้ครับ
อ่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วตัวนี้บอลรุ่งโรจน์แล้วนี่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเสร็จในหัวเม็ดเรียบร้อยแล้วไปซ้อมอยู่ไหนมา
ค่ายมวยหน้าครับอันสุขุมวิทครับ
อ๋อเขาไม่อ่านนะกี่วันไปอยู่ตรงนั้นกี่วันเป็นเดือนไหม
เป็นเดือน
เดือนนะเราไปซ้อมอยู่นั่นยาวเลยตอนนี้หรือว่าไง
ครับผม
เราเป็นประเภทฝีมือ วันนี้ต่อน้ำหนักให้เขาปอนด์นะเคยเจอเขาบ้างยัง
ไม่เคยครับ
เห็นไหมในคลิปเขาสไตล์ยังไง
เห็น
เขามีอะไรบ้าง
มวยเข่ามีศอกมี
เราเอาอะไรไปสู้กับเด่นผาด่างวันนี้
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหมเราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
52 53
ปีนี้อายุ
20 ปีครับ
ชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วตอนนี้เกิน100ไหมน่าจะเกินนะ3ไฟต์ล่าสุดที่เป็นไงผลงานเรา
แพ้2ชนะ1
แพ้สองอล่าสุดที่กลับมาเกินแล้ววันนั้นชนะใคร
ลุงวิทยา
โอ้โหเกือบแย่เหมือนกันวันนั้นนะอ่ะวันนี้112นี่ถือว่าเวทของตัวเองเลยคุมมากี่โล
โลนี้ที่2โลกัน
ประมาณ2 โลนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรนะ
อ่ะเด็กจุมพรเอาคว้าไปครับเชียร์หน่อยเด็กจุมพร
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจเลยครับ
เต็มที่นะ
สวัสดีครับผมเด่นผาด่างแดงรถดีครับ
วันนี้เจอกับสิงห์เพชรนะเราได้ปอนด์น้ำหนักวันนี้นะ
สิงห์เพชรครับ ได้ปอนด์หนึ่งครับ
ได้สูงด้วย
ใช่
เราสูงเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ171
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ56 57 16 ปีครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ตอนนี้มวย
ประมาณเกือบ60 ครั้งได้ครับ
เกือบ60 60 70ที่มีแน่นอนนะเราเป็นมวยไงฝีมือมวยเข่าหรือว่ามวยแข้ง
ครับ มวยเข่าครับ
เข่านะถนัดซ้ายถนัดขวา
ใช่ครับ ถนัดขวาครับ
เห็นสิงห์เพชรไหมเขามีอะไรบ้าง
เขามีเข่ามีศอกฝีมือเข่าได้เหมือนกันครับผม
จุกจิกนะ
ครับ
เราแก้มาแล้ววันนี้
แก้เรียบร้อยแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหน
โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
กี่วันเป็นเสร็จ
ประมาณเกือบ4 อาทิตย์ครับ
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ครับผม
ไม่มีสะดุด
ไม่มีครับ
เวทนี้เราเคยชกมากี่ครั้งแล้ว
ประมาณครั้งหนึ่งครับผม
ครั้งหนึ่งนะไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ไม่มี
เอาลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอให้โชคดีครับผม